ยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอสรุปผลกิจกรรมโครงการนิติรัฐศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนสิงห์บุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยายโดยระบบ เอ ไอ จัดทำโดยนาย Sittipat จิตกระจ่าง สวัสดีค่ะทุกคนหลายคนอาจตั้งข้อสงสัยว่า ห้องนิติรัฐศาสตร์เป็นอย่างไร เรามาไขข้อสงสัยและทำความรู้จักห้องนิติรัฐศาสตร์หรือห้องนิติรัฐให้มากขึ้นกันค่ะ ห้องนิติรัฐ ก่อตั้งขึ้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ สิบสี่ ของโครงการ ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี โดยประธานโครงการได้แก่ ครูณพัชยากลิ่นน้ำหอม วัตถุประสงค์ของโครงการนิติรัฐ ข้อแรก โครงการนิติรัฐศาสตร์ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการปูพื้นฐานการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสาขานิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ ข้อ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ด้านกฎหมายและการเมืองการปกครอง วัตถุประสงค์ข้อ สาม คือเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้อง ข้อที่ สี่ เป็นอีกหนึ่งข้อที่สำคัญคือเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักสิทธิและหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ข้อที่ ห้า จัดทำขึ้นเพื่อปลูกฝังเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมที่ดีงามต่อระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และข้อสุดท้ายคือ เพื่อฝึกทักษะความเป็นผู้นำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องและดีงามให้กับนักเรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการนิติรัฐศาสตร์มุ่งสร้างเครือข่ายและความรอบรู้ทางนิติรัฐศาสตร์ให้แก่ผู้เรียน ผ่านการออกแบบวิชาสาระเพิ่มเข้าในหลักสูตร ตัวอย่างเช่น วรรณกรรมเยาวชน การปกครองท้องถิ่นไทย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเบื้องต้น กฎหมายแพ่งและพาณิชย์รวมถึงกฎหมายอาญาเป็นต้น กิจกรรมค่ายวิชาการเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างเสริมความรู้ทางด้านสังคมศาสตร์ โดยเฉพาะความรู้และมุมมองด้านนิติรัฐศาสตร์ให้แก่ผู้เรียน โครงการได้จัดทำค่ายวิชาการในการอบรมความรู้โดยความร่วมมือวิทยากรที่เชี่ยวชาญทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดตลอดจนมุ่งเสริมสร้างให้นักเรียนกล้าคิดกล้าลงมือทำในชีวิตจริง กิจกรรมฝึกปฏิบัติในการดำเนินการทางประชาธิปไตยทั้งในและนอกโรงเรียน โครงการนิติรัฐส่งเสริมให้นักเรียนในโครงการเข้าร่วมรับสมัครเลือกตั้งสภานักเรียนรวมถึงกิจกรรมอื่นๆในสังคมตนเอง โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ประธานสภานักเรียนโรงเรียนสิงห์บุรี มาจากห้องโครงการนิติรัฐศาสตร์ และยังสามารถต่อไปสู่การเป็นสภานักเรียนระดับจังหวัดอีกด้วย ลำดับต่อมานะคะ สำหรับการศึกษาดูงานนอกสถานที่ของโครงการนิติรัฐศาสตร์ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนของโครงการได้รับการศึกษาดูงานณอาคารรัฐสภา มีกิจกรรมการทำคลิปวิดีโอสัมภาษณ์นักการเมืองและทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสามารถติดตามได้ที่ เพจ Facebook โครงการห้องพิเศษนิติรัฐศาสตร์ โรงเรียนสิงห์บุรี นอกจากนี้ยังมีค่ายวิชาการนิติรัฐศาสตร์ณเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและมิวเซียมสยามอีกด้วย กิจกรรมตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันระพี เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนค้นคว้าความรู้ด้านกฎหมายเพื่อนำมาแข่งขันกันภายในโรงเรียนเป็นอันดับแรก และมุ่งสู่การตอบปัญหาในระดับภูมิภาคหรือระดับประเทศต่อไป โดยห้องนิติรัฐศาสตร์ได้รับรางวัลรองอันดับสองจากการแข่งขันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในปีการศึกษาปัจจุบัน กิจกรรมวันไหว้ครูและไหว้ครูทนาย เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความเคารพและความขอบคุณครูผู้สอนในโรงเรียน ตลอดจนครูทนายที่เข้ามาเสริมศักยภาพนักเรียนให้เป็นนักเรียนนิติรัฐที่มีประสิทธิภาพ
รางวัลและเกียรติยศลำดับแรกคือนักเรียนจากโครงการนิติรัฐศาสตร์ได้เป็นหนึ่งในยุวชนประชาธิปไตยประจำจังหวัดสิงห์บุรี ได้รับรางวัลและโอกาสในการพัฒนาต่อยอดตนเองสร้างเครือข่ายที่ดี นอกจากนี้ยังเป็นตัวอย่างที่ควรส่งเสริมให้แก่เยาวชนไทยอีกด้วยครับ รางวัลภูมิศาสตร์โอลิมปิก นายก้องภพพรหมณี และนายพวัฒน์วรรณศรี ได้สอบผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมค่ายภูมิศาสตร์โอลิมปิก ถือเป็นหนึ่งในนักเรียนที่รอบรู้ด้านสังคมศาสตร์ อันเป็นผลผลิตมาจากห้องโครงการนิติรัฐศาสตร์ โดยมีครูกุลธิดาปราบทองเป็นที่ปรึกษาดับถัดมากับตำแหน่งอันทรงเกียรติคือ การที่นักเรียนโครงการนิติรัฐศาสตร์ นายพุทธิสันต์ พฤทธิสาริกร ได้รับคัดเลือกให้เป็นรองประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสิงห์บุรี และนางสาวอิสริยาพรทองอยู่กับตำแหน่งเลขานุการสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสิงห์บุรี ลำดับถัดมา นักเรียนโรงเรียนสิงห์บุรีชนะการแข่งขันสภานักเรียนระดับจังหวัด ได้เป็นตัวแทนประจำจังหวัดสิงห์บุรีเข้าร่วมอบรมสัมมนาสภานักเรียนระดับประเทศสองปีซ้อน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพุทธิสันต์ พฤทธิสาริกร และครูวัชรศักดิ์ลัดดาแย้ม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบสาม มกราคม โดยนายรพีพัฒน์แววงาม และครู Sittipat จิตกระจ่าง สุดท้ายนี้ กับผลงานอื่นๆที่น่าชื่นชม และเป็นเกียรติประวัติแก่นักเรียนห้องโครงการนิติรัฐศาสตร์ ได้แก่ การที่นักเรียนของโครงการนิติรัฐศาสตร์ ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมค่ายสิงห์ศาสตร์พาติว ค่ายเยาวชนรัฐศาสตร์และประชาธิปไตย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ค่ายเยาวชนนักรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และค่ายบ้านมด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือเป็นเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมและพัฒนาต่อไปในอนาคตครับ